สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอลยูเว่อาจยกเลิกสัญญาหรือระงับจ่ายเงินเดือนพอล ป็อกบา ยูเวนตุสสามารถยกเลิกสัญญากับพอล ป็อกบาได้ทันที หากผลตรวจสารกระตุ้นรอบใหม่ยังคงยืนยันเป็นบวกนะครับ พอล ป็อกบากำลังเผชิญช่วงเวลาที่เลวร้าย หลังจากผลตรวจการสุ่มหาสารกระตุ้นออกมาเป็นบวกทำให้องค์กรการต่อต้านการใช้สารกระตุ้นยืนยันว่าจะลงโทษแบบชั่วคราวจนกว่าจะรับทราบผลการตรวจอีกรอบนะครับ กัซเซตตาเดลโรสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานว่ายูเวนตุสจะสามารถขอยกเลิกสัญญากับป็อกบาได้ หากผลตรวจสารกระตุ้นครั้งใหม่ยังคงยืนยันเป็นบวก และจะส่งผลให้กองกลางชาวฝรั่งเศสโดนลงโทษแบนอย่างเป็นทางการ โดยโทษสูงสุดถึง 4 ปีเลยนะครับ แบน 4 ปี แก่พอดีแหละป็อกบา ยูเวนตุสแถลงสั้นๆว่ารอผลการตรวจรอบใหม่ และคอยดำเนินการในขั้นตอนต่อไปอย่างเหมาะสมนะครับ อย่างไรก็ตามหากยูเวนตุสไม่ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับพอล ป็อกบา ก็ยังสามารถดำเนินการระงับการจ่ายค่าจ้างนักเตะได้ตามข้อตกลงที่ร่วมกับสหพันธ์ฟุตบอลอิตาลีนะครับ ยูเว่จะประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนนี้ไปได้มากเพราะสัญญาของป็อกบา มีไปจนถึงปี 2026 นะครับ รับค่าเหนื่อยสูงถึง 8 ล้านยูโรต่อปีบวกกับโบนัสอีก 2 ล้านยูโรนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของพอล ป็อกบากับการใช้สารกระตุ้นนะครับ